สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม หมออ้อยจะมาทำคลิปชาวลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องความรักล้วนๆ สำหรับเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์ ขอให้ท่านรับฟังใช้วิจารณญาณอย่างมีสติค่ะ ความรัก ชาวลัคนาราศีเมษสำหรับคนโสด ท่านมีโอกาสสูงที่จะพบรักใหม่ในที่ทำงาน บุพเพต้องกัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาให้มาคู่กันก็ต้องเจอกัน นมครกยังมีคู่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบุพเพสันนิวาสต้องให้มาเจอกันกับใครแล้วก็เราไม่ต้องไปปิดกั้นนะคะ บุพเพต้องกันโดยไม่ตั้งใจเห็นไหมคะ ความใกล้ชิดสนิทสนมสัมพันธ์กันในเรื่องของงานนะคะ ช่วงจังหวะและโอกาสมันพาไป ต้องระวังนะคะ คนที่มาเจอกันนี่ไม่ใช่คนโสดนะคะ เราเป็นคนโสดแต่ไปเจอคนมีเจ้าของอะค่ะ อย่าเผลอใจนะคะ ความถูกต้องกับความถูกใจแยกแยะให้ได้ บรรยากาศพาไปจะมานั่งเสียใจภายหลัง หมออ้อยขอเตือนนะคะกัลยาณกัลยาณมิตรที่ดีไว้ก่อนค่ะ คบเป็นเพื่อนไว้ก่อน ดูใจกันไปก่อนนะคะ ถ้าเขาดีจริงอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพชรย่อมเป็นเพชรวันยังค่ำนะคะ ถ้าเขาดีกับคุณจริงใจกับคุณ ก็ เขาก็ดีกับคุณวันยังค่ำค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่วันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีนะคะ แล้วก็มาบอกว่าพี่มีครอบครัว พี่เลิกกับครอบครัวแล้ว พี่มีแฟน พี่เลิกกับแฟนแล้ว พี่มีภรรยา พี่เลิกภรรยาแล้ว เราก็ฟังไว้เฉยๆค่ะ อันดับแรกคือคบเป็นกัลยาณมิตรซะก่อนนะคะ ถ้าผลีผลามที่จะคบกระโดดเข้าไปเลย อุ้ยพี่คนนี้รักจังเลย ผู้ชายคนนี้รักจังเลยนะคะ ตีตราจองเลยนะคะ ความเสียใจย่อมเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน หมออ้อยขอเตือนนะคะ ดูจังหวะจากโคนให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่โดนหลอกให้ชอกช้ำกระหล่ำปลีไงคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เหมือนโจรกลับใจประมาณนั้นเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษดีจนใจหายเลยค่ะ จากเมื่อก่อนนี้ไม่ดีเหรอคะ ก็คือทะเลาะเบาะแว้งอะค่ะ ไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะเหตุอันใด มันมีปากเสียงคาดหวังอะไรก็ไม่ได้แล้วก็มันไม่มีความสุขเอาเสียเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าช่วงนี้เราจะเห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะอาจจะเป็นด้วยพิษสงของวันวาเลนไทน์หรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ เขาก็เลยกลับใจเลยค่ะดีจนใจหายนะคะได้รับความช่วยเหลือร่วมมือร่วมใจจากคู่ครอง แล้วก็ร่วมใจช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่คนรักคู่ครองของลัคาชาวลัคนาราศีเมษนะคะจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการปฏิบัติงานของท่านด้วยนะคะทำงานด้วยกันไปไหนด้วยกันนะคะเช้าขึ้นมาก็ไปทำงานด้วยกันกลับด้วยกันน่ารักไหมคะครอบครัวอบอุ่นนะคะที่เขาทำนี่เพราะยังไงคะเขาอยากช่วยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่าผลักไสไล่ส่งเขานะคะเวลาเขาทำดีคุณอย่าไปพูดให้เขาเกิดความประหม่าเคอะเขินไม่อยากจะทำพอทำปั๊บโอ้โหบ่นว่าอย่างง้นอย่างนี้หรือพูดทำให้เราเขินนะคะเขาดีก็ให้เขาดีไปเลยค่ะพูดไปเลยนะคะพูดดีๆพี่ดีจังเลยทำไมพี่เป็นคนเก่งอย่างนี้นะคะอย่าลืมนะคะเอ่อน้ำหยดลงหินนะคะสักวันหินมันก็กร่อนนะคะคำพูดหวานๆนะคะพูดไปเลยค่ะอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายนะคะนะคะหมออ้อยขอบอกนะคะเขาเสนอก็ต้องสนองรับไว้นะคะดีใจด้วยนะคะที่ชาวลัคนาราศีเมษมีครอบครัวที่อบอุ่นสำหรับคนที่มีคู่กระทบกระทั่งมีปัญหากันก็เข้าใจกันได้นะคะทุกคู่มีปัญหาหมดค่ะจะมากจะน้อยนะคะไม่เจาะจงว่าจะเป็นลัคนาราศีเมษเท่านั้นนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะจะได้ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขกับ คนรักคู่ครองนะคะหมออ้อยก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับความรักของคนโสดและคนมีคู่นะคะหมออ้อยขอเตือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษให้หมั่นทำบุญกับสัตว์นะคะสัตว์ชนิดไหนก็ได้เป็นหมาเป็นแมวสัตว์ทุกชนิดได้หมดเลยค่ะแล้วก็ให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะจะชวนแฟนไปด้วยก็ได้นะคะแต่ที่เจาะจงนี่คือชาวลัคนาราศีเมษนะคะให้ทำบุญกับสัตว์หมาแมวสัตว์ทุกชนิดได้ค่ะให้ถือศีลวันพระนะคะกินมังสวิรัติวันพระนะคะจะทำให้อะไรดีขึ้นละเว้นชีวิตสัตว์นะคะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันนะคะช่วงวันพระคุณก็ทำได้เลยนะคะชีวิตก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยค่ะ ทำตามที่หมออ้อยบอกนะคะสำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขอฝากคลิปสิบสองราศีใน YouTube ด้วยนะคะช่องของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อย หนึ่ง หนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ดูดวงชะตาให้ฟรีค่ะ ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรอำนวยอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านพบเจอกับความรักที่ดี ความรักที่แฮปปี้ ความรักที่มีความสุข ในเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์นี้กันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขทั่วหน้านะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ